สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMC News ในช่วง 16 นาฬิกาค่ะ ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดแถลงข่าว โครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่ 3 ค่ะ ธรรมยาตราเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก ช่วงนี้เราไปติดตามได้ในรายงานพิเศษจากคุณคณิษฐาพงเพศค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทีมข่าว DMC News นะคะพาทุกท่านมาที่อาคารพิพิธภัณฑ์ทางพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ เราจะมาเกาะติดการแถลงข่าวโครงการธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่ 3 ธรรมยาตราเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก จัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย หน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า 40 องค์กรภาคี ได้จัดโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่ 3 ธรรมยาตราเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกระหว่างวันที่ 2 ถึง 28 มกราคม พุทธศักราช 2557 รวม 27 วัน โดยมีคณะสงฆ์จำนวน 1,129 รูป เดินธุดงค์ผ่านพื้นที่ 7 จังหวัด และในเช้าของวันอังคารที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์ทางพระพุทธศาสนา พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้จัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนสำหรับผู้เข้าร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ประกอบด้วย พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการธุดงค์ธรรมชัย นายกนกแสนประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก โดยภายในงานนายกนกแสนประเสริฐกล่าวว่า กิจกรรมเหล่านี้ได้สอดคล้องกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติธุดงค์ธรรมชัยธรรมยาตรา เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา เมื่อสาธุชนได้พบเห็นภาพเหล่านี้ก็จะเย็นตาเย็นใจ คือเป็นส่วนสำคัญของประเทศชาติ จะสร้างความเข้มแข็งให้กับวัด พระพุทธศาสนา สร้างความสามัคคีให้กับชาวไทยทุกคน โดยในปีนี้จะมีกิจกรรมให้ชาวพุทธได้ทำร่วมกับพระธุดงค์อาทิ การใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง สวดมนต์และฟังธรรมจากพระธุดงค์
ปีนี้ 1,129 นะฮะแล้วก็ระยะทางก็เพิ่มขึ้น ระยะทางเพิ่มขึ้นอีก 16 กิโลเมตร 11 กิโลเมตรนะฮะเป็นทั้งหมด 459 กิโลเมตร 459 นะฮะ459 ที่ขยายพื้นที่เพราะว่าแล้วก็ขยายวันด้วยจาก 26 วันเป็น 27 วัน ที่ขยายเพราะว่าญาติโยมตรงฝั่งอำเภอนครชัยศรีก็บอกว่าเนี่ยมาถึงนครปฐมแล้วไม่ค่อยได้เข้า อำเภอนครชัยศรีก็เพิ่มพื้นที่เดินไปสู่อำเภอนครชัยศรี
ผลตอบรับที่เห็นได้ชัดก็คือวัดวาอารามต่างๆท่านได้ตื่นตัว ว่าเห็นว่ามีพระเนี่ยท่านมีความอดทน มีความสามัคคี ชาวพุทธก็ตื่นตัวขึ้นมารักษาพระพุทธศาสนาสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้พุทธศาสนาเพิ่มขึ้นสร้างศรัทธาเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งนะครับ
เป็นการเดินธุดงค์ธรรมชัยปีที่ 3 แล้วนะครับ ในช่วง 2-28 มกราคม ในพื้นที่ 7 จังหวัดนี้นะครับ ท่านใดจะมาเลี้ยงพระก็มาตอนเช้าก็ได้เพราะพระธุดงค์ฉันวันละมื้อเดียว หรือจะมาถวายน้ำปานะตามจุดที่พักหรือค้างหรือว่าจุดที่พักระหว่างทางก็ได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนครับ เพราะว่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวแล้วก็เป็นบุญใหญ่เป็นบุญพิเศษจริง ๆ ครับที่พระ เกือบ 1,500 รูปที่มาเดินธุดงค์ ธรรมชัยในครั้งนี้ครับเชิญชวนทุกท่านครับ
ภาพกิจกรรมงานบุญที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ นอกจากจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่และความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังผลให้อนุชนรุ่นหลังได้ร่วมกันธำรงไว้ซึ่งกิจกรรมแห่งความปลื้มปิติ ให้สมกับที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก และขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันแสดงกตัญญูกตเวทีต่อมหาปูชนียาจารย์ คือพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยการโปรยดอกดาวรวยต้อนรับคณะพระธุดงค์ในครั้งนี้ร่วมกันค่ะ และทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและเส้นทางการเดินธุดงค์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 สวัสดีค่ะ